ช่วยลุงก็ยกเข็นรถขึ้นหน่อย
แล้วลงก็ลงไปยังไง
<laughs> เขาบอกมองบ่อเพลินมองบ่อเพลินไปหน่อย มองบ่อเพลินเลย ลงไปถอนเกียร์รถก่อน ถอนเกียร์รถก่อน เปิดกุญแจดิไฟติดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง
เปิดกุญแจติดไหม
อ๋อรถพ่วงเหรอ
เออ
อืม
อ้าว กุญแจไปไหน บิด ติดไหม ติดติดน้ำเกียร์อะไรอยู่
เกียร์ว่างวะ
เกียร์สอง อีกทีนึง
ดึงไว้นะเดี๋ยวไหลไปอีก <laughs>
ดึงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะนี่แหละดึงดึงทางนี้ดึงทางนี้ก่อนเอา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 หัวรถขึ้นก่อน
เอางี้เหรอ
เดี๋ยวลูกแป๊บนึง เป็นไงเชือก เดี๋ยวลูกแป๊บนึงแป๊บนึง
ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆดึง
เอ๊ะเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วพี่ช่วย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 หน่อย ช่วยล้างหน่อย
เออ อืม ขึ้นแล้ว
อ่าหนึ่งสอง
เออ
หนึ่งสอง
โอ้โห
หนึ่งสอง
<laughs>
หันมองบ่อยยาวเลย
เป็นไรเปล่าตา เป็นไรเปล่า
เป็นไรหรอก
ขอโทรให้เอ็มอยู่ใกล้หน่อยตะลานเข้าไปบ่อบัวหนู นี่
ยังไงเราไม่เจ็บแล้วมันมัน
เออ
มันกระดอนกระดอนตรงนั้นนะแล้วค่อยหันลงเลย
มีอะไรร่วงอ่ะ แล้วฉลับลงเลย
เออ
อ่า
ยกรถได้ไหมวะน้ำออก
เราไม่ใช่
ต้องลากไปแล้ว
ต้องลากไว้บอกว่าจะติดต่อน้ำออก
เอ็มมีเชือกมาเปล่าวะ
ใช่ต้องเอาน้ำออกก่อน
ต่อน้ำออกจากท่อก่อนนะ
น้ำออกแล้วก็กองกอง
มันยังสตาร์ทอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
เออ ไอ้น้ำเข้าไม่มีปัญหาครับแค่ดำเดี๋ยวเราดำน้ำออกแล้วก็เปิดกองเนี่ย
แล้วตาล่วงไปกับรถเลยนะ ป้า
กระโดดไงทันหรอมันกระโดดตรงนี้กระโดดแล้วมันแวบลงเลย
เปิดกองเปิดกองออกเอาไส้ออกแล้วก็สตาร์ทก็น่าจะติด
เลย มาขับรถใกล้
โอเคครับช่วยครับ ลุงกันตกถนน
ขอบคุณมากเลย
เข้ามาแพ้ลงเข้าลง มาแล้วแต้มแรกอืม ที อาร์ สามจุดห้า อืม สีดำครับวันนี้ นี่เป็นอันนี้มันเราใช้สีดำมั้ง ที อาร์ สามจุดห้า ปากวัดได้เลย เสียงเวลิวเคาะๆเล้าๆ ที อาร์ สามจุดห้า โอเคครับผมฝากผลงานด้วยกับปลาช่อนนาชั่วโมงนี้ต้องมาแล้ว ที อาร์ สามจุดห้า ครับผม ขนาด สามจุดห้า น้ำหนัก หกจุดห้า กรัม เป็นใบหลิวใบเคาะใบคู่ครับ โอเคครับฝากผลงานด้วยกับผมเอกกระเทาลก ที อาร์ สามจุดห้า ไม่ได้ส่งยังลงคอเยี่ยมครับ อืมอืมเอาจนได้ เอาจนได้มิดคอ กัดผิดกัดซ้ำ เจ้าเถียครับ อืม ลากมาเมื่อกี้กัดผิด เทียสามจุดห้า มิดเลย เทียสามจุดห้า เต็มปากไม่ได้ส่งยังลงคอครับผมเป็นปลาช่อนนาช่วงนี้ ไม่มีอะไรดีไปกว่าปลานาแล้วช่วงนี้โอเคครับผมฝากผลงานด้วยเดี๋ยวลุยกันต่อครับกับช่อนนาวันนี้ แต้มที่สอง สุดยอดครับผมเทีย หาเอาบนถนนนะครับเนี่ย ท่วมขนาดนี้ อุ้ยขึ้นมานอนเลยบ่ป่า ไปอีก เอ้าผมก็นึกว่าไต่ทอน อืม อืม หาอย่างนี้แหละปลา อืมวัดโหดวัดโหด วัดโหดโหด เอาจัดวัดเลย ที อาร์ สามจุดห้า หาตีแบบแบบตอนนี้น้ำคือ น้ำมันเป็นแบบทะเลเลย ก็ต้องหาตีตามเนี่ยช่องถนนถนนอย่างเงี้ย น้ำเราล้นถนนโอเคครับ ฝากผลงานนะครับผมกับ ที อาร์ สามจุดห้า ไม่ได้ส่งยังลงคอปากกัดวัดโลด เยี่ยมครับ ที อาร์ ฝากด้วยครับ